สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเข้าป่านะคะ วันนี้พามาเดินเที่ยวป่านะคะพอดีเราเจอไม้สวย ต้นไม้เก่าแก่นะคะ เขาผุแล้วเขาก็ ล้มลงมาแต่ว่าเขาไม่ตัดทิ้งนะเขาไว้ให้เด็กๆมาเล่นมาเดินชมป่า ธรรมชาติของป่าที่อังกฤษนะคะ ดูต้นไม้ต้นนี้ เขาหักมาจากต้นนี้นะคะ หักร่วงลงมา อีกซีกหนึ่งก็ยังไม่ตายเนาะยังอยู่อยู่เลย ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร ใครรู้บอกด้วยนะคะดูให้ซูมดูใบมัน โอ้เนี่ยท่อนเริ่มหักจากตรงนี้ ยังเก็บไว้ให้เด็กๆดูนะคะ ป่าตรงนี้สมบูรณ์มาก ให้ดูต้นกระเทียมป่านะคะ วันนี้เรามาเก็บกระเทียมป่าล้มเหลวนะคะเพราะว่ากระเทียมร่วงหมดแล้ว ไปดูใกล้ๆนะคะ
จะเอาเม็ดพันธุ์ให้
เพราะว่าเรามาไม่ทันเขาร่วงหมดเลย ดูต้นเขาราบคาบหมดเลยนะคะ ต้นเขาราบคาบหมดเลย แล้วต้นแบล็คเบอร์รี่ก็จะถมเขาหมดนะคะเราเข้าไปเก็บไม่ได้ เพราะว่า summer มา หญ้าจะท่วมนะคะ ให้ดูตรงนี้ชัดๆเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วเขาจะร่วงเราเก็บไม่ไหวนะเก็บไม่ได้นะเพราะว่ามันนิดเดียว
นี่ไงนี่ไง
เนี่ย ร่วงหมดแล้วนะคะ
ลาบเป็นหน้ากอง
ลาบเป็น
ลาบเป็นหน้ากอง
หน้า ลาบเป็นหน้ากองเลย พาดูต้นกระเทียมป่านะคะดูเขาล้มหมดแล้วนะคะ เม็ดเขาก็ร่วงหมดแล้วนะคะเก็บไม่ทันนะคะปีนี้เพราะว่าปีแรกที่เราเก็บ เราคิดว่าเรามาทัน แต่ว่าเขา ล้มหมดก่อนมาไม่ทันนะคะไม่ได้เก็บนะคะ ลาบไม่ว่านะ ไอ ต้นแบล็คเบอร์รี่ท่วมอีกต่างหาก จากสภาพที่มีแต่ป่ากระเทียมนะคะตอนนี้เหลือแต่ป่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ ดูนะคะมีแต่แบล็คเบอร์รี่นะคะต้นกระเทียมหายหมดกระเทียมสวยงามเราหายไปไหน ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะสภาพกระเทียมป่าเรา ให้ดูสภาพนะคะดูต้นเขา
เดี๋ยวจะหาว่า
ถูกแบล็คเบอร์รี่ท่วมหมดเลย
หาว่าโกหกแฟนแฟนคลับอีก
ดู เก็บไม่ได้นะคะ
มันร่วงหมดเลยอ่ะเม็ดมันร่วงหมดแล้ว
ร่วงหมดเลย เรามาไม่ทันเนาะเม็ดเขาร่วงหมดก่อนแล้วต้นแบล็คเบอร์รี่ก็ขึ้นท่วมหมดค่ะ มันไม่ได้อะดูเนี่ยเงี้ย
มุดแล้วอีหลีได้กิน
โอ้ยดูสิ แค่โดนนิดนึงมันก็ฉอกหายแล้ว เก็บไม่ได้นะจะเก็บโชว์หน่อยไม่ได้ ดูอย่างนี้นะคะ มันเก็บไม่ได้ มันไม่มีให้เก็บแล้วมันร่วงหมด อุ้ย
เขียนหนังสือ
ไม่มีนะคะมีแต่ ซากกระเทียม <laughs> ดูถ้าป่ากระเทียมเราเกินไปเป็นป่าอะไรนะดูชัดๆนะคะ ดูชัดๆป่ากระเทียมเราตอนนี้น่ากลัวมากเลยเป็นป่าอะไรไม่รู้
ไม่ไปละไม่เอาแล้วไป
อู้ตายดู ดูป่ากระเทียมนะ
ไม่มีได้เดี๋ยวนี้บ่ได้เลยได้ตื่น
อันนี้ตำแยฝรั่ง มีแต่ตำแยฝรั่งนะคะ เต็มขึ้นท่วมหมดเลย โหป่าเรา ดูต้นตำแยฝรั่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ คลิปนี้เราขอจบไว้ตรงกลางป่าตรงนี้นะคะเราก็จะเดิน ไปเรื่อยๆดูแบล็คเบอร์รี่